เด้อนะครับ พามารดน้ำอยู่ฮั้วอยู่สวนเด้อพี่น้องเด้อ รดน้ำหอมแดงพี่น้องนะ กระเทียมพี่น้อง ขออนุญาตทักทายยามค่ำคืนพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มกว่าบ่พี่น้อง จะ 4 ทุ่มแล้วบ่พี่น้องเนาะ นะครับ ก็ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่พี่น้องนะ มารดน้ำพี่น้อง ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับเด้อนะครับ พามารดน้ำอยู่ฮั้วอยู่สวนพี่น้อง รดน้ำหอมแดงอยู่พี่น้องตอนนี้ <laughs> ครับ รดน้ำไว้แน่พี่น้อง เพราะตอนเช้าบ่ได้รดหลายแฮงพี่น้องนะ ถ้ามีเวลาก็รดไว้พี่น้อง ขออนุญาตสวัสดีทุกท่านด้วยครับเด้อนะฮะ พามาเบิ่งบรรยากาศ <laughs> สายน้ำนำกันพี่น้อง เย็นๆ เย็นๆ เงียบสงบสักหนึ่งพี่น้อง อยู่สวนก็เงียบพี่น้องนะ สวัสดีครับ พามาหดน้ำหอมแดงเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ น้ำหอมแดงพี่น้อง ยามกลางค่ำกลางคืนนะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ นะฮะ 16 การรับชมนะพี่น้อง ดวงตาเลยนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ ทุกท่านมาส่งกำลังใจ 20 แล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ <laughs> ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อนะฮะ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจเป การเกษตรพี่น้องนะฮะ อยู่ฮั้วอยู่สวนนะพี่น้อง หดน้ำหอมแดงพี่น้อง นะฮะ ขอบพระคุณหลายๆ นะฮะ หดไปสิล่ะพี่น้องนะฮะ หดไปเรื่อยแล้ว ง่วงก็จะได้เข้านอนคือกันพี่น้องนะฮะ แต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็บ่ได้หดหลายแฮงปานใด หดตุนไว้ก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตามมีเวลา ครับ น้ำหอมแดงพี่น้อง หอมแดงกับบ่ได้หยังพี่น้อง ก็ใช้น้ำส้มควันไม้ ใช้วิธีธรรมชาตินะครับ ในการดูแลพี่น้องนะ ในการดูแล ครับ ดูแลไปพี่น้องนะครับ สิเป็นจั่งใดนั่นก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง <laughs> ก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งไป ให้น้ำให้หยังเพิ่นให้ดีก่อนพี่น้องนะฮะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ นะครับ เข้ามารับชม นะ รดน้ำพี่น้อง กลางคืนนี่ก็เย็นดีเด้พี่น้อง เย็นบ่ฮ้อนนะพี่น้อง ไคอยู่เด้พี่น้อง แต่กลางเว็นน่ะฮ้อนคือกันเด้พี่น้องนะ กลางเว็นนี่ฮ้อนอีหลี ฮ้อนหลายๆ แต่ว่าคันกลางเว็นนี่ เอ้ย กลางคืนนี่ก็รู้สึกว่าเย็นดีพี่น้อง เงียบสงบดีนะฮะ เงียบสงบดี ครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับเด้อนะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ครับ ทักทายเข้ามา แนมบ่ค่อยเห็นพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อที่ทักทายเข้ามานะครับ นะครับ ทักทายเข้ามาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ มืดครับบ่ รึจั่งใดสักอย่างผมก็บ่แน่ใจ <laughs> พยายามอ่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ โอ้ 25 การรับชมเลยพี่น้อง แล้วก็มีการกดไลก์ให้ 1 ครั้ง โอ้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้ใดน้อกดไลก์ให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณเช่นกันล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ เลยนะพี่น้อง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำให้รวยกันเด้อนะครับ ผู้ใดมาชมช่องเปการเกษตรก็ได้ ให้ร่ำรวยกันนะครับ ทักทาย ขอบคุณหลายๆ ครับเด้อ ทักทายเข้ามาแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ ให้ร่ำให้รวยกันเด้อครับเด้อ จั่งใดก็นะครับ จั่งใดมีโอกาสก็สิเข้าไปเยี่ยมชมช่องเด้อครับเด้อนะครับ มีโอกาสสิเข้าไปเยี่ยมชมกัน ให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ ท่านใดที่เฮ็ดช่องยูทูบก็ได้ หรือว่าช่องอื่นก็คือกันนะพี่น้องนะ ช่องอื่นก็ทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก จั่งใดก็ทักทายกันเด้อพี่น้องนะ นะครับ ทักทายกัน เบิ่งกัน เบิ่งแยงกันนะครับ เบิ่งแยงกันพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ กำลังใจ มีหัวใจเข้ามาให้เลย <laughs> ครับ ขอบคุณจริงๆ ครับ อ๋อ ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาทักทายเป็นลูกการ์ตูนกันหยังกันนำพร้อมพี่น้อง <laughs> ก็หดหอมพี่น้องเด้อครับเด้อ มาหดหอมอยู่ฮั้วอยู่สวนนะพี่น้อง พอมื้ออื่นสิบ่ได้หดหลายแหน่พี่น้องนะครับ หดไว้ช่วงนี้อากาศก็ร้อนพี่น้องนะ จักว่าสิเป็นหัวส่ำใดก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> ก็คอยดูแลเอาพี่น้องนะฮะ คอยเบิ่งเอานะฮะ แต่ว่าก็ดูแลแบบระบบชีวภาพอะพี่น้องนะ ระบบชีวภาพ ระบบแบบน้ำส้มควันไม้พี่น้องนะฮะ น้ำหมักชีวภาพ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องนะฮะ ที่บ่ได้ใส่สารเคมีหยังดอกพี่น้อง เฮ็ดแบบธรรมชาติพี่น้องนะ แต่ว่าอยากให้ปลอดภัย อยากให้ว่าให้รับประทานแบบสบายใจแหน่พี่น้อง <laughs> เอาไว้รับประทานนำพี่น้อง แล้วก็ไว้รับประทานคนเดียวสิบ่ได้พี่น้องเนาะ ก็คงสิท่านใดอยากสนใจก็นั่นล่ะ ทักมาพี่น้อง หามันได้เป็นหัวหยังก็ได้ หาเพิ่นมีหัวมีหยังก็ <laughs> ครับ ตอนนี้ก็ดูแลไปอยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะฮะ มีกดไลค์ให้สองครั้งนะครับ ขอบคุณหลายๆ สองครั้งกดไลค์เข้ามา ครับ ก็รดน้ำไปซี้ล่ะพี่น้องนะ ดินก็แห้งหลายอยู่นะ ก็เลยใส่สิบ่หลายๆ สิบ่หนึ่งพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆ ทักทายโบกมือเข้ามาหาเลยเด้อครับเด้อ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็การเกษตรก็ซี้ล่ะ ก็ต้องเฮ็ดไปซี้ล่ะพี่น้อง ต่อไปก็คงจะพัฒนาเป็นสปริงเกอร์แหละพี่น้องนะ จะได้ก็ได้ คันมีทุนมีรอนก็ได้ สปริงเกอร์หรือระบบน้ำอื่นนะพี่น้อง ที่ว่าต้องใส่ <laughs> บ่ต้องยืนหดนะพี่น้องนะ ระบบอื่น คือสิบ่ได้ใช้เวลาในส่วนนี้ไปนะพี่น้อง จะได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นนำพี่น้อง ไปเฮ็ดอย่างอื่นนำ ก็รดไปซี้ล่ะพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ นะฮะ เพิ่นบอกว่าคันหอมนี่พี่น้องนะฮะ หอมนี่คันช่วงเพิ่นลงหัว เพิ่นกำลังจะลงหัวนี่ เพิ่นแห้งบ่ค่อยได้เด้พี่น้อง เพิ่นจะฟุบไปพี่น้องนะ บางเทื่อไปเฮ็ดก็พาให้เพิ่นดินแห้งหยังคือกันพี่น้อง เพิ่นก็ถือว่าต้นเพิ่นก็จะอ่อน จะอ่อนแอลงไปพี่น้องนะ การลงหัวก็จะมีผลกระทบกับการลงหัวได้พี่น้อง คันช่วงเพิ่นกำลังนั่นล่ะพี่น้อง เป็นสาวเป็นลงหัวแล้วก็ต้องให้ดินชุ่มไว้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะ บ่ว่าจะเป็นหอมแดงหรือกระเทียมก็แล้วแต่พี่น้อง ต้องให้ดินชุ่มไว้ ดินชุ่มไว้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องชุ่มไว้ล่ะนะ มีความชื้นไว้ พยายามบ่ให้ดินแห้งพี่น้องนะ พอดินแห้งนี่เพิ่นก็สิเหี่ยวได้ เพิ่นสิเหี่ยว เพิ่นสิบ่ มันก็จะ การลงหัวก็จะบ่ดีพี่น้อง ไปเสร็จก็ยังว่าดินแห้งอยู่หลายอยู่พี่น้องนะ เพราะว่ารดน้ำบ่ทัน <laughs> แต่ว่าไปไสแหน่ก็บ่ฮู้พี่น้อง <laughs> รดน้ำก็บ่ทัน ครับ แต่ว่าก็พยายามพี่น้องนะ พยายามรดอยู่ แต่ว่าหอมแดงก็แช่แห้งก็บ่ดีเลยพี่น้อง ก็จะเกิดเชื้อราได้คือกัน แฉะจนเกินไป แฉะตลอด ตลอดเวลา ตลอดมื้อก็บ่ดีพี่น้อง แต่ว่าก็อย่าให้แห้งแล้วกัน แห้งแห้งหลายพี่น้อง ช่วงเขาเป็นหัวเป็นหยัง ช่วงลงหัวนี่สำคัญ ครับ อันหญ้าเยอะๆ ก็ต้องพยายามเอาให้ได้พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ พี่น้อง มันก็มีหญ้าหลายอยู่ หญ้าเป็นใบเป็นหยังขึ้นมา <laughs> แซมอยู่ ต้องเอาให้ได้พี่น้อง เอาออก ช่วงที่มันยังเป็นต้นน้อยๆ อยู่พี่น้อง ก็ต้องเอาออกให้ได้พี่น้องนะ สิบ่ได้คุม แต่นี่ก็ถือว่าคุมไปหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่เท่าใดพี่น้อง เพราะว่าต้นหอมมันก็ใหญ่โตแล้วล่ะนะฮะ แต่ว่าก็คันมันให้ดีก็คือบ่ให้มีหญ้าบ่หยังพี่น้อง การดูแลเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืชใดๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิปลูกหอมปลูกหยังก็ได้วะ <laughs> ครับ แล้วก็เรื่องดินก็ต้องสำคัญนะพี่น้องนะ ดินนี่สำคัญมากๆ เลย ถ้ามันปลูกหอมสิก็ดินก็ต้องเป็นดินโพน ดินเหนียว ดินหยังพี่น้อง แล้วก็ผสมดิน หน้าดินหรือว่าปุ๋ยคงปุ๋ยคอกอะพี่น้องนะครับ <laughs> มีหยังก็ใส่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ดินดีนะพี่น้องนะ แต่สำคัญก็คือมีดินโพนดินเหนียว คันบ่มีดินโพนก็ดินเหนียวพี่น้องนะ ผสมคลุกเคล้ากันนะพี่น้อง เพื่อว่าให้ดินเพิ่นอุ้มน้ำได้แน่นะพี่น้องนะ เพราะว่าน้ำก็จะได้ซุ่มไว้ได้พี่น้องนะครับ เป็นดินทรายหลายก็น้ำก็สิบ่อยู่พี่น้อง ก็ฮากทำให้ฮากร้อนฮากหยังได้ เวลาแบบแดดมาแฮงร้อน ฮากก็สิบ่มีน้ำ บ่มีความชื้น ก็สิทำให้เสียทรงได้พี่น้อง ต้นก็เสียทรงไป ก็สิบ่ใหญ่โตพี่น้อง นะฮะ อันนี้ดินเหนียวนำ ดินโพนนี่ดีแฮงนะ ดินโพนนี่ดีนะฮะ บ่มีดินโพนก็ดินเหนียวนะพี่น้องนะ ผสมกับปุ๋ยคงปุ๋ยคอก ดินพื้นนำนั่นแหละนะครับ ผสมกันให้พอดีแหละพี่น้อง แต่อย่าให้เหนียวจนเกินไปนะ เพราะเพิ่นอุ้มน้ำอยู่ได้นะพี่น้องนะ การเกษตรนี่ก็ต้องอดทนนะพี่น้องนะ ถ้าบ่อดทนนี่ก็บ่ได้พี่น้อง เฮาสิปล่อยปละละเลยก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าพืชมันก็ต้องเติบโตไปตามระยะเพิ่นพี่น้องนะ ก็มารดน้ำรดหยังจั่งซี้แหละพี่น้อง ต้องพยายามพี่น้องเด้อ นำมาเป็นเศษพยายามอยู่ ลางเทื่อบางเทื่อก็พลาดเด้อพี่น้อง บางเทื่อก็รดน้ำบ่ทัน ก็เห็นอยู่แห้งอยู่ แต่ว่าเอาบ่ทันพี่น้อง เอาบ่ได้ แล้วก็มีภารกิจโน่นนี่นั่น ก็เลยค่อนข้างจะเป็นรูปแบบนะฮะ ก็เลยขาดๆ เขินๆ แหน่นิดนึง แต่คันเรามีระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ หรือระบบน้ำจั่งซี้ เราบ่ได้ใช้การลากสายยางรดนี่ก็จะรดได้เทื่อเดียวเป็นหลายๆ ก็ดีจ้ะพี่น้อง คันเราปลูกหลายๆ แหน่จั่งซี้ เราจะได้รดแบบแป๊บเดียวก็แล้วพี่น้องนะ เราก็จะได้มีเวลาเฮ็ดอย่างอื่นนำนะ บ่ต้องมาเสียเวลา ต้องมายืนรดจั่งซี้พี่น้อง นะฮะ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังพี่น้องนะฮะเนาะ แต่ว่าก็ตามสะดวกพี่น้องนะ จั่งซี้ก็ดีคือกันพี่น้อง ก็แล้วแต่ความสะดวกว่าเรามีเวลาหลายส่ำใดจั่งใด คันเราปลูกหลาย เราบ่มีเวลา เราก็ต้องใช้ระบบอื่นล่ะพี่น้องนะฮะ บ่ซั้นมันก็รดบ่ทันดีล่ะพี่น้อง รดน้ำบ่ทัน ก็จะเกิดปัญหาได้ ครับ แต่ว่าการปลูกพืชมันก็มีหลายอย่างพี่น้อง พืชเศรษฐกิจหลายอย่างก็มี เอาแต่ความถนัดเด้อพี่น้องนะ ปลูกอิหยังก็ได้พี่น้อง ที่มันขายได้ ที่เรากินกันนะพี่น้อง ปลูกอะไรที่เขากินกันนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นปลูกแตง ปลูกถั่ว ปลูกพริก ปลูกมะเขือเทศ ปลูกกะหล่ำปลี กะหล่ำดอก <laughs> นะครับ ไอ้มะเขือพี่น้องนะ มะเขือยาว มะเขือพวง มะเขืออิหยังก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ แตงโมอิหยังก็ได้หมดเลยพี่น้องนะครับ ก็ได้หมดอยู่ แต่ว่าเราสิชอบ เราคิดว่าเราสิปลูกพืชหยังดีพี่น้อง ที่มันน่าจะมีต้นทุนที่ต่ำ ราคาค่อนข้างจะดีแน่พี่น้องนะฮะเนาะ ที่ว่ามันปลูกแล้วมันคุ้มนะพี่น้องนะครับ เราก็ต้องพิจารณาดีเลยพี่น้องนะครับ การปลูกพืชก็ได้นะฮะ เพราะเปเซก็เฮ็ดมาหลายอย่างพี่น้องนะ เปเซก็เฮ็ดมาหลาย แต่ว่ายังถามว่าสำเร็จแล้วบ่ <laughs> ยังนะพี่น้อง ก็ยังเฮ็ดไปซี้ล่ะพี่น้อง ถามว่าปลูกหยังแหน่ก็ปลูกมาหมดพี่น้อง พวกอึก็ปลูกมาหลาย เป็นหลายๆๆ แต่ก่อนก็ได้ ระบบน้ำก็เฮ็ดมาหลายระบบน้ำอยู่คือกันนะฮะ ระบบน้ำหยด น้ำวิกกงวิกกันก็ทำมาหมดแล้วพี่น้องนะ เฮ็ดมาอยู่ พอฮู้พี่น้องว่าจั่งใด สปริงเกอร์ก็เฮ็ดมาหมดพี่น้อง เฮ็ดมาหมด เฮ็ดมาหลายอย่างอยู่คือกัน ก็เฮ็ดมาเกษตรมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วมั้ง เกษตรก็เฮ็ดมา 10 กว่าปีแล้ว เฮ็ดเกษตรมา แต่ว่าเป็นคนมักประมาณว่าเฮ็ดแบบชีวภาพพี่น้อง เฮ็ดแบบเป็นแบบประมาณว่าบ่มักฉีดยาฆ่าแมลงพี่น้อง <laughs> บ่มักฉีดยาฆ่าเชื้อราพี่น้องนะ มักใช้ชีวภาพ มักเอาน้ำส้มควันไม้น่ะพี่น้อง ที่ผลิตเองนี่นะพี่น้อง เอามาฉีดพ่นมาไล่มาหยังไป ก็พออยู่ได้เด้อพี่น้องนะฮะ ก็บ่เห็นว่าเขาสิมีหนอนมีหยังมาอิหยังมากมายพี่น้องนะ ถึงมีมาก็บ่หยังพี่น้อง ก็พอมีมาสักพักเขาก็จะหายไป เพราะว่าระบบนิเวศเขาได้พี่น้อง หมายความว่าเขาจะมีศัตรูธรรมชาติคอยดูแล คอยกำจัดศัตรูพืชอยู่แล้วพี่น้องนะ บ่ว่าจะเป็นแมงมุม บ่ว่าจะเป็นอิหยัง นี่นะ ตัวห้ำตัวเบียนเพิ่นล่ะ เพิ่นว่าซั่นนะพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแหน่พี่น้องนะ สงสัยว่างๆ สิเอากล้องมาเบิ่ง มากล้องขยายบ่พี่น้อง แว่นขยายมาเบิ่งว่ามีระบบนิเวศหยังแหน่อยู่ในสวนพี่น้อง <laughs> สิดีพี่น้อง ว่าซั่นก็ซื้อกล้องจุลทรรศน์มาสักกล้องตัวหนึ่งบ่พี่น้องนะ เอามาส่องเบิ่งว่า เออ อยู่นี่มีเชื้อราหลายบ่ เราสิได้เบิ่งว่าเชื้อราดี เชื้อราบ่ดีพี่น้อง ผมว่าก็สิดีพี่น้อง <laughs> ผมก็คิดไปพี่น้องเด้อ คิดไปเนาะนะครับ แต่ว่าก็เอาเป็นว่าคันเราใช้แบบนี้แล้วล่ะพี่น้อง แบบชีวภาพเรานี่ล่ะ แบบสวนเราบ่มีหนอน หรือว่าหนอนน้อยก็ถือว่า ผมว่าก็ถือว่าเป็นดัชนี หรือว่าเป็นตัวชี้วัดได้ว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องเนาะ นะ เราก็ใช้ไปพี่น้อง คันแม่นว่าใช้ไปแล้วมันก็ยังมีหนอนหลายแฮงระบาดแบบมันต้องมาพิจารณาแล้วว่าเกิดจากหยังล่ะพี่น้องนะ เราใช้ผิดสูตรผิดทางบ่หรือจั่งใดพี่น้อง แต่ว่าโดยมากไปเสร็จใช้ก็บ่เห็นมีหยังที่จะเข้ามาแบบระบาดหยังมากมายเลยพี่น้องนะ ถือว่าก็ยังควบคุมกำกับได้พี่น้องนะ บ่มีการระบาดหยังมากมาย แต่ว่าคันแม่นว่าใช้พวกยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหนอนแล้วก็ บาดนี้พอเราบ่ใช้พี่น้อง มันสิระบาดเด้พี่น้อง หนอนก็สิมาเต็มเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตัวศัตรูธรรมชาติเพิ่นตายไปหมดพี่น้อง บ่มีหยังสิมาปกป้องคอยรักษาพืชผักเราที่ปลูกได้พี่น้องนะ แต่ว่าคันเราจัดระบบนิเวศให้สมดุลแล้วก็ผมก็ว่าอยู่ได้พี่น้อง บ่มีปัญหา อยู่ได้แท้ล่ะผมว่า ผมก็มั่นใจซั้น เพราะว่าผมเห็นมาแล้วก็อยู่ได้พี่น้องนะ บ่เห็นจะมีอิหยังมารบกวนปานใดพี่น้อง มีก็ธรรมดา บ่ระบาดนะ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไปซี้ล่ะนะ ก็เรียนรู้ไปนะฮะ เฮ็ดไปด้วยความสุข ด้วยความมักพี่น้อง เราเฮ็ด เรามักหยังเราก็เฮ็ดอันนั้นล่ะพี่น้องนะฮะ เราจั่งสิมีความสุขพี่น้อง คันเราบ่มัก เรามาเฮ็ดมันก็บ่มีความสุขอะพี่น้อง แต่ว่าคันเราเฮ็ดใจให้มีความสุขได้ มันก็สิมีความสุขอะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าคันเฮ็ดได้เฮ็ดหยังแล้วก็มักหมดล่ะพี่น้องนะ มันก็ถนัด มันก็มักในสิ่งนั้นล่ะพี่น้องนะ สักพักก็เฮ็ดมักมาเองนั่นล่ะนะฮะ แต่ว่าเราเบื้องต้นเราก็มีฉันทะกันล่ะพี่น้องนะ มีความอยากเฮ็ดอยากทำนะพี่น้องนะฮะ อยากเฮ็ดอยากทำ เราก็จะเกิดความเพียรขึ้นมาพี่น้องนะ เกิดความเพียรขึ้นมาแล้วก็จะเกิดการเอาจิตใจฝักใฝ่นะครับ ตรวจสอบดูแลตรวจตรานะครับ จิตตวิมังสา ว่าไปพี่น้องนะ มันตรีตรอง มันตรวจสอบอยู่ในนั้นนะ เพื่อพัฒนางานให้มันเจริญก้าวหน้าได้พี่น้องนะ ในทางที่ดีงามได้พี่น้อง ครับ คงจะเป็นจั่งซี้ทุกๆงานพี่น้องเนาะ นะฮะ งานนี้ก็คล้ายๆกันผมว่านะ ก็ต้องมีความเพียรพยายามอดทนนะพี่น้อง ต้องมีปัญหาอุปสรรคคือกันพี่น้องนะ เราก็ต้องแก้ไขกันไป มีปัญหาหยังเราก็ต้องนำมาขบคิดนะครับ พิจารณาให้ตามความจริงพี่น้อง ก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะขบคิดพิจารณาได้อย่างแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับ คันเรายืนอยู่กับความจริง ยืนอยู่กับหลักเหตุผลพี่น้อง เราก็สามารถที่จะคิดได้เบิดนั่นล่ะผมว่า นะครับ โอ้ ไปบ่มากันยาวแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ยัง อันนี้ยังเบิ่งนำกันอยู่นะครับ หนึ่งดวงตาพี่น้องนะ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่ยังเป็นหมู่กันอยู่ <laughs> ยังหมู่ แม่นเว้าคุยฟังก็ยังเป็นหมู่กันอยู่พี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับ นะครับ เกษตรก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็อยากขอนำเสนอแนวทางจั่งซี้ล่ะ ในการเกษตรนี่ล่ะพี่น้องเด้อ สู่พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง หาจั่งใดพี่น้องเฮา อันใดสนใจอยากเฮ็ดเกษตรนะครับเนาะ ก็จะเป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะ หรือว่ามีอิหยังก็สอบถามกันได้พี่น้องนะ เกษตรก็เป็นกำลังใจทุกท่านเช่นกันล่ะพี่น้อง เช่นเคยล่ะพี่น้องนะ มีหยังก็ทักเข้ามาได้พี่น้องนะ เกษตรก็จะตอบจากนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องนะ นะ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ มื้อนี้ก็จั่งใดก็นอนหลับฝันดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่คนพี่น้องนะครับเด้อ คงจะขออนุญาตทักทายส่ำนี้พี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณการกดไลค์กดนี่ให้พี่น้องนะฮะเด้อ กดไลค์กดแชร์นู่นนี่นั่นพี่น้องให้เสพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับเด้อ สวัสดีครับ